คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะเริ่มไปฝากครรภ์เมื่อไหร่ดี และอัลตราซาวด์เมื่อไหร่ดีคะสำหรับการเริ่มฝากครรภ์นะคะ ให้คุณแม่ไปฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าการตั้งครรภ์นะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ่าเราจะได้รับยาบำรุงครรภ์ทันที รับโฟลิกทันที แล้วก็ตรวจคัดกรองประเมินความเสี่ยง โดยเฉพาะการตรวจเลือดพร้อมกับสามี เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปฝากครรภ์ทันทีใครที่ยังไม่เคยตรวจเลือดคู่กันกับสามี ควรที่จะนำไปตรวจคู่กันจะดีที่สุด เพื่อเป็นการคัดกรองหาโรคติดต่อนะคะ ทางกรรมพันธุ์เช่นโรคเลือดจางทาลัสซีเมีย หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นเองค่ะ ดีที่สุดนะคะ ให้ไปฝากครรภ์ทันที หรือก่อนอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ หรือว่า สาม เดือนนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องของการอัลตราซาวด์นะคะ ถ้าเราไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะคะ เมื่อเริ่มไปฝากครรภ์แนะนำว่ายังไม่ต้องรีบอัลตราซาวด์ทันที ยกเว้นว่าคุณแม่มีอาการปวดท้องน้อยร่วมด้วย มีเลือดออกทางช่องคลอด อันนี้คุณหมอจะอาจจะพิจารณาอัลตราซาวด์ให้ เพื่อดูว่าเอ๊ะท้องลมไหม ท้องนอกมดลูกไหม ตั้งครรภ์ผิดปกติ ตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกหรือเปล่า อันนี้คุณหมอจะพิจารณาอัลตราซาวด์ แต่ถ้าหากเรายังไม่มีการปกติใดๆเกิดขึ้น อายุครรภ์น้อยๆนะคะ แค่ ห้า สัปดาห์ หก สัปดาห์ ยังไม่ต้องรีบไปอัลตราซาวด์นะคะ การที่จะอัลตราซาวด์แนะนำว่าสักอายุครรภ์ประมาณ แปดถึงสิบ สัปดาห์นะ ที่เราจะวินิจฉัยว่าตั้งครรภ์ท้องนอกมดลูกไหม ท้องลมไหม หรือตั้งครรภ์ไข่ปลาอุกไหมนะคะ ประมาณสัก แปดถึงสิบ สัปดาห์ขึ้นไป ในการที่จะอัลตราซาวด์ดีกว่า แต่เน้นย้ำนะคะว่าต้องไม่มีอาการผิดปกติใดๆร่วมนะคะ ถ้าผิดปกติเนี่ยเดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณาอัลตราซาวด์เอง เพราะฉะนั้นการฝากครรภ์ดีที่สุด ให้ฝากครรภ์ทันทีที่รู้ว่าตั้งครรภ์ แล้วก็ควรไปตรวจเลือดทั้งสามีและภรรยา ส่วนการอัลตราซาวด์นะคะ ถ้าไม่มีการผิดปกติใดๆเกิดขึ้น อัลตราซาวด์สักประมาณ แปดถึงสิบ week จะดีกว่านั่นเองค่ะ